เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตข้าว โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ
สวัสดีครับผมนายพิทักษ์พลพินิจ นะครับ ก็เป็นครูชำนาญพิเศษโรงเรียนบ้านจังเกาวิศนวิทยาคาร ประวัติความเป็นมาของ ผมเองก็คือเกิดที่ จังหวัดสกลนครนะครับบ้านดอนยาวใหญ่ นะครับตำบลหนองล่าอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร นะครับเพื่อจบการศึกษาวุฒิศาสตร์บัณฑิต4 ปีนะครับเอกอุตสาหกรรมศิลป์ นะครับจากวิทยาลัยครูสกลนคร เราก็จบการศึกษาในประมาณปี 2530 เป็นครูจากปัจจุบันก็ประมาณ 30 ปีนะครับ 30 ปี นะคือบรรจุครั้งแรกที่ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ที่โรงเรียนบ้านบ่อไทย ตำบลบ่อไทยอำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับได้ทำการสอนอยู่ตรงนั้น อยู่หลายปีนะครับประมาณ2 ปีกว่าๆก็ย้ายมาที่ โรงเรียนบ้านดู ตำบลประดู่อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ นะครับก็ทำการสอนอยู่ประมาณ5 ปี ได้ทำการเปลี่ยนย้ายมาที่โรงเรียนบ้านสังแก่ตำบลเสม็ดอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ นะครับอยู่ตรงนั้นก็ประมาณ5 ปี นะครับก็ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านจังเกา ของเรานะครับอยู่ที่อยู่ตรงนี้ ก็อยู่ได้นานนะครับอยู่ได้นาน ความภูมิใจที่น่าภูมิใจมากที่สุด ก็ที่ได้อยู่ตรงนี้ครูก็เป็นกันเองชุมชนก็เข้มแข็ง ไม่ว่าอยากจะได้อะไรก็ได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะได้ป้ายโรงเรียน ได้ความอนุเคราะห์จากคุณพี่มนต์สิมาจารย์ นะครับหรือว่าเสาธงอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ดี นะครับอยากเอ่ยได้อะไรผู้พิทักษ์เอ่ยได้อะไรก็ได้เพื่อหมดนะครับแต่ท่านผู้บริหารก็สนับสนุนเต็มที่นะแต่ละท่านที่มาอยู่ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปตรงนี้ การเรียนการสอนก็ เด็กนักเรียนก็ได้ไป แข่งขันระดับภาค ก็มีนะครับระดับภาคอย่างศิลปะก็ไประดับภาค นะครับอันนี้ก็เป็นผลงานที่ภาคภูมิใจเป็นอย่างมากแล้วมาอยู่ตรงนี้ก็ได้สร้างห้องน้ำขึ้นมานะครับไปร้องเพลงเอาร้องเพลงได้ร้องเพลง เอาได้กับครูสมานกับคณะครูกับครูพิสมัยครูทิพพรตรงนี้นะครับได้ ตอนสมัยที่ท่านพ่อสำรองได้ยังอยู่ไม่มีห้องน้ำก็เลยไปร้องเพลงมาก็เลยได้ห้องน้ำใหม่ขึ้นมา ต่อมาก็ได้สร้างโน่นสร้างนี่ดียกอาคารขึ้น หลังสูงแต่ก่อนเตี้ยนิดเดียวน้ำก็ท่วม นะครับตอนนี้ก็สง่างามขึ้นมาก็ หลายปีที่ผ่านมาได้ทำผลงานมาเยอะแยะนะครับมากมายเพื่อเด็กนักเรียนของเราให้อยู่รอดปลอดภัย และก็ให้เรียนอยู่ดีมีความสุขแค่นี้ คุณพิทักษ์ก็พอใจแล้วนะครับเรื่องของ การที่อยู่ตรงนี้ชุมชนก็เข้มแข็งเป็นกันเองนะครับให้การสนับสนุนโรงเรียนเป็นอย่างดีก็ขอกราบขอบพระคุณ คณะครูแล้วก็คณะกรรมการการศึกษาแล้วก็ชุมชนในหมู่บ้านของเรา ให้มี วันนี้ได้ก็คือให้มีความสุขให้อยู่ได้นานที่มากที่สุดในบรรดาของการที่ได้มาอยู่ที่โรงเรียนบ้านจังเกา ขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยครับผม
แต่ก่อนนั้น ฉันยังแปลกใจ ที่เห็นใครรำลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน
ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
โอ้ลืมของ ครับ